เอส ยู วี เข้ามาใหม่เลยนะคะ ไฟหน้ามาพร้อมกับไฟ daytime running light กระจังหน้าแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีเทาดำหายากด้วยนะคะ ล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้เลยนะคะ โครงสร้างตัวรถทุกอย่างของเขาเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำมาให้นะคะ จอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาพร้อมเลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางน่าใช้งานสุดเลยนะคะ ใครสนใจตัวท็อปคันนี้นะคะ ดูรายละเอียดให้จบคลิปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีรถ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะ คันนี้นะคะ option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มแน่นอนนะคะ สาย Honda ห้ามพลาดที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ด่วนเลยนะคะ คุณลูกค้านะตอนนี้ยังไม่ติดจองคันนี้พร้อมใช้งานกันเลยได้เป็นตัวท็อป option ของเขาจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ ได้เป็น Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบ สีเทาดำสวยๆเลยนะคะ คันนี้ตั้งขายที่ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษจัดไปให้เลยนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี คุ้มแน่นอนนะคะ ขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Honda นะคะ ไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างเลยนะคะ คุณลูกค้า โครงสร้างตัวรถของเขาเดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของล้อคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้เขาได้เป็นล้อแม็กรมดำมาให้นะคะ แม็กขอบสิบแปดเอาแม็กขอบสิบเจ็ดนะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ มาให้อีกด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะแบบ แอล อี ดี นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ ตัวนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มือจับตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายใน ภายในของเขาก็จะได้เป็นระบบ เซ็นทรัลล็อกนะคะ ออโต้รอบคันเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกของเขาแท้เดิมจากโรงงานมาให้ด้วยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มีปุ่ม นะคะ ปุ่มระบบกันลื่นแล้วก็ปุ่ม Eco มาให้พร้อมนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี แอร์ Auto เกียร์ออโต้มาให้อีกด้วยนะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาให้นะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าโครงสร้างทุกอย่างของตัวรถของเขาเดิมๆเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับสาย Honda ของเขาคือ option ของเขาจะเยอะในส่วนของตัวแอร์นะคะ จะมีความแตกต่างนะคะ ได้แอร์ยาวมาให้เลยนะคะ เย็นสบายรอบคันแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้า เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม push start มาให้เลย สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้า เลขไมล์ตัวนี้นะคะ วิ่งอยู่ที่ แป๊บนึงเดี๋ยวอ่ะขึ้นมาละ เขาจะขึ้นมาทีละนิดนะคะ หน้าจอตรงจะอยู่ตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าอยู่ประมาณ แสนต้นๆนะคะ ได้ประมาณแสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับในส่วนของเลขไมล์นะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้ แล้วก็มี cruise control ดิสเบรกทุกอย่างเขามีมาครบหมดเลยนะคะ จอ touch screen เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ทุกอย่างได้ครบหมดนะคะ Air Air Auto ปรับตามอุณหภูมิได้เลย ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม push start มาให้อีกด้วยนะคะ ตัว P คือเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย นะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นเกียร์ถุงมาให้นะคะ ติดแอร์ตรงในส่วนของผู้โดยสารเนาะ สามตัวเลยนะ แล้วก็ในส่วนคนขับอีกสองนะคะ แพร่กระจายคือทั่วในส่วนของตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้า อ่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำตัวนี้คุ้มนะคะ ไม่ถลอกไม่เสื่อมสภาพมีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าทุกอย่างหมดแล้วนะคะ กระจกทุกอย่างปรับไฟฟ้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย นะคะ คุณลูกค้าคาน A ของเขานี่เดิมตรงเลยนะ ไม่มีการชนหนัก แน่นอนนะคะสำหรับในส่วนของรถตัวนี้นะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ ใครที่เป็นสาวก Honda หรืออยากได้รถ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งนะคะ คุณลูกค้าไว้ใช้งานนะคะ สามารถพับเบาะลงได้อีกด้วยนะคะ สามารถพับเบาะลงได้นะคะ สังเกตเลยนะคะ ก็จากตัวน็อตหรือตัวยางของเขาเดิมๆกันเลย นะคะ คุณลูกค้ายางเดิมแน่นอนนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียม มีช่องใส่ของทุกอย่างมีมาให้ครบ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ยางเดิมรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวล็อกเด็กนะคะ มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของยางด้านหลังกันบ้างนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ได้เป็นแม็กสวยๆมาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่าง แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์อีก สอง จุดมาให้นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามที่ปัดน้ำฝนนะคะ ตัวไรฝ้านะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้เลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวาง มีไฟส่องสินค้าด้านข้างมาให้นะคะ ตัวโช้คของเขาไม่มีเสียงดังเลยนะคะ ตัวน็อตก็สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ อุปกรณ์ครบนะคะ ยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีถาดรองสินค้ามาให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณเพียงแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งกัน ยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ เช่นเดียวกันนะคะ แม็กลมดำ แม็กขอบ สิบแปด นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ พื้นที่คือกว้างขวางทั้งตัวน็อตหรือยางทุกอย่างของเขาเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ มือจับอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ แผ่นเพจเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ เช็คจากศูนย์ Honda ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มีตัวชาร์จแบตเตอรี่ทุกอย่างเขามีมาให้ครบ วงจรเลยคู่มือต่างๆ ครบเครื่องมาให้นะคะ คู่มือก็มีมาให้ นะคะสำหรับคันนี้ใครที่มองหารถ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ตัวท็อป option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มแน่นอนเลขไมล์ประมาณแสนต้นๆนะคะ คันนี้ขายเพียงแค่ ห้าแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเราก็มีให้ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าสามารถสแกนได้นะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่ของเขาก็ใหม่ๆกันเลยนะคะ คานเดิมตรงแท้นะคะ ชุดไฟหน้าของแท้นะคะ คานเดิมตรงแท้ ตัวสปริงต่างๆนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นเครื่อง พันแปด นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้ม ตัวน็อตนะคะไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ จุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของตัวน็อตต่างๆนะคะ แล้วก็รอยเม็ดอาร์ตต่างๆน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็สติกเกอร์มอกแผ่นกันร้อนนะคะรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็มีวารันตีหลังการขายให้อีก สามสิบ วันด้วยนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟ แบตเตอรี่น้ำมันเครื่องของเหลวให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถ เอส ยู วี ตัวท็อปผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆคันนี้พิงขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ คุณลูกค้าภายในโครงสร้างทุกอย่างของคันนี้เดิมๆกันเลยทีเดียว รับประกันแน่นอนสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้มีการตรวจรถให้ด้วยนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ รายการให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถ Honda ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ คุณลูกค้านักศึกษาจบใหม่หรือทำงานพวกเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการต่างๆนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เลยนะคะ ภายในคือกว้างขวาง option ของเขามีเยอะแน่นอนนะคะ ได้เป็น Honda H HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบ สีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ตั้งขายที่ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีพิงฟรีดาวให้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ